รุ่นนี้ยอดรถนะตอนนี้นะครับใครจะเพิ่มเบอร์ครับมีเวลาไปเพิ่มเลยครับสิบแปดคันจะได้ qualify ได้สองฝั่งจะหลุดรับถ้วย Max Speed ใบใหญ่เลยนะครับ เรียนเชิญมาสมัครได้เลยนะครับโดยเฉพาะรุ่นที่ห้ามีถ้วย Max Speed ให้
มาดีๆที่นี่ของเสียเต้นะครับ
โอ้โห
เลน เอ สามแปด Racing Shop
จัดให้แจ๋วเลย นี่ผู้จัดการจาก เอ็น พี ไทยด้วย
แต่ไม่เกี่ยวช่วงล่างควยนายบูล ชื่อจริงๆครับ
บี สิบสามหกสามสอง
เอตลาดสิบสามหกสามสองครับ
สามแปด Racing Shop สิบเอ็ด สี่ เจ็ดเจ็ด เอ
สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ดเจ็ดกับหมู่สามครับอามารีมาจากแอร์วันเอ็กซ์
รอบสิบ รันแรกครับตันเจ็ด qualify run แรกครับ สิบเอ็ดสามสองสี่ เอ สิบเอ็ดห้าศูนย์แปด บี